สวัสดีครับธกสสาขาสูงเนินครับปัญหาที่เจอเยอะที่สุดนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนคืออะไรครับ
จะเป็นเรื่องของการที่ไม่ ประชาชนไม่ได้ผูกพร้อมเพย์อะค่ะ จะเจอมากที่สุด
ถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นำสมุดมาผูกที่นี่เลยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือธนาคาร
สามธนาคารเลย ธนาคารกรุงไทย ธนาคาร
พร้อมเพย์ธนาคารไหนก็ได้
ออมสิน ธนาคารธกส
ถ้าเขาบอกอยู่ต่างจังหวัดไปธนาคารใกล้ที่ทำงานได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะไม่จำเป็นต้องมาที่พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ทุกที่เนาะ
ใช่
ครับบรรยากาศการยืนยันตัวตนนะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินนะครับที่ ธนาคารธกสสาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับเรามาเก็บบรรยากาศพี่ๆน้องๆเรานะครับ ก็มาทยอยกันมาครับ180วันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
180วันนะครับใครมีเวลาว่างวันไหนก็มานะครับ
ยัง
ไม่ต้องรีบนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานรวดเร็วนะครับคนหนึ่งไม่เกิน1นาทีนะครับนอกจากที่มีปัญหาติดขัดนะครับเขาก็จะระดับแรกก็นำบัตรประชาชนยื่นเข้าเครื่องสแกนแล้วก็ ใส่รหัสนะครับที่เราจำง่ายๆเนาะอย่าไปตั้งรหัสยาก
เลขหกหลักเตรียมตัวมาจากบ้านเลยค่ะ
เนาะ
ให้จดมาเลย
เบิ้ลเลยก็ดีเนาะ <laughs> ง่ายๆเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนะครับ ครับรวดเร็วทันใจรับใช้ประชาชนนะครับธกสสาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับมาธกสสูงเนินนะครับที่จะมายืนยันตัวตนนะครับด้านหลังนะครับ จัดสถานที่ร่มเย็นดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะมาลงทะเบียนนะครับสิ่งที่เตรียมมาก็บัตรประชาชนนะครับท่านที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็นำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ วันนี้วันแรกนะครับบรรยากาศที่ธกส สาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรเนาะจะมีบัตรธกสหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ธนาคารนะครับวันนี้ก็รวดเร็วนะครับคนหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน1นาทีนะครับเร็วมากนะครับ แต่สิ่งสำคัญต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็นำสมุดธนาคารมาด้วยนะครับมาผูกพร้อมเพย์ครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเบญจมิตรค่ะ
เบญจมิตรนะครับใกล้นิดเดียวเนาะ
ค่ะ
ผ่านแล้วเนาะยินดีด้วยนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ <laughs> เก็บบรรยากาศนะครับพี่น้องเรานะครับลุงมาจากไหน
มาจาก หนองเอื้อง
หนองย่างบุงคีเล็กเนาะผ่านแล้วเนาะ
ฮะ
ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว
จะมาใช้มาเช็คให้
อ๋อเช็คยัง
ยังจะมาเช็ค
อ๋อยังเช็คไม่เป็นใช่ไหม ก็เข้าถ้าเช็คไม่เป็นนะครับให้ลูกให้หลานเช็คในแอปนะครับแอปเช็คของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะมีแอปเช็คนะครับลงบัตรประชาชนเช็คง่ายๆนะครับถ้าเช็คไม่เป็นก็ให้เจ้าหน้าที่บริการเนาะ ก็จะใช้เวลานิดนึงครับ
ถ้าวันนี้มาได้หนูพูดเลยว่าไง
ตอนนี้ก็รวดเร็วมากนะครับ คนนึงไม่ก็หนึ่งนาที รีบมานะครับ คนยังเยอะน้อยอยู่นะครับเพราะว่าธกสอยากได้คนเยอะ